โอกาสที่เราจะเป็นหนึ่งในเศษดินปลายเล็บนี่มันโอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 0.000001 เลยมั้งเนี่ยนะ น้อยมาก เพราะนั้นนี่ให้พวกเราทราบเรื่องพวกนี้มันเป็นสัจจะความจริงที่อาตมาอยากให้พวกเราทราบ ส่วนเราจะศรัทธาพระเจ้าหรือไม่ศรัทธานั้นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวอาจจะศรัทธาหมอดูเทพพรหมอะไร นะเจ้าเจ้าอะไรแล้วแต่ แต่คำสอนพระเจ้าเป็นอย่างนี้ นะ แล้วก็เลือกศรัทธาเอาเองนะใครจะศรัทธาเดรัจฉานวิชาน้ำมนต์ก็อาจอยู่ต่อไปก็ไม่เป็นไร นะ แต่ยังไงก็ตามพระเจ้าบอกไม่ได้ผลนะ เพราะนั้นทุกคนเลือกศรัทธาเอาเองใครอยากบูชาไฟก็เอาบูชาไฟไป นางพรามณีเขาบูชาไฟอยู่ พระเจ้าก็ถามนางพรามณีทำอะไร เขาบอกทำพิธีปลงบาปแก้กรรมปลงบาปเขา บอกเธอทำยังไงก็บอกว่า เขาก็ก่อกองไฟมาแล้วก็เชิญสมณพราหมณ์มาเลี้ยงดูอาหารข้าวหวาน เอาน้ำนมสด ราดพื้น เอาหญ้าสีเขียวปูบนพื้นดิน แล้วก้มลงกราบแผ่นดินบอกว่าข้าขอปลงบาปข้าขอปลงบาป แล้วบาปกรรมจะหมด โยมเชื่อไหมล่ะ นะ แล้วเขาก็ถามแล้วของสมณโคดมล่ะ ทำยังไงมีไหมพิธีปลงบาปแก้กรรมพระเจ้าบอกมีเหมือนกัน นางพรามณีก็เรียกพิธีนี้ว่าปัจโจโรหินี พระเจ้าบอกปัจโจโรหินีในอริยวินัยนี้ ก็คือมรรคมีองค์แปด ตัวมรรคแปดเนี่ยเป็นวิธีแก้กรรมของพระเจ้า พระเจ้าจึงบอกว่า อริยะอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทา ให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ไม่มีวิธีอื่น มีโยมอยู่คนหนึ่งเขามาที่วัดอาตมาเป็นโยมผู้หญิง เขาไปนอนในโรงมา15 วันโยม เขาบอกไอ้ที่นอนในโรงทั้งหลายเนี่ยเขาเนี่ยนานที่สุดนะ ไม่พิการก็บุญแล้ว นะ โอ้โห อาตมาว่าถ้าเอาความเพียรนี้ มานั่งสมาธิแบบพุทธเจ้านะเผลอๆบรรลุไปแล้วนะ ไม่คิดว่านอนในโรงมันกรรมมันหมดได้ นางพรามณีคนนั้นเหมือนกันเขาฟังพุทธเจ้าแล้วเขาก็ดีๆของพุทธเจ้าก็ละเอียดละออดีนะละเอียดกว่าเขามากเลยแต่เขาก็ยังบูชาไฟเขาต่อ นะยังแก้ไม่ได้ ความเห็นคนเนี่ยลื้อยากนะ ลื้อยาก ดังนั้นโยมจะสลัดมิจฉาทิฏฐิออกเนี่ย จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยาก นะ แค่โยมเดินผ่านศาลแล้วไม่ไหว้เนี่ยโยมลองวัดดูนะ ตายเป็นตายอ่ะไม่ไหว้ นะไอ้คนไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ยนะมาละนะ <laughs> คำพวกนี้มันแปลกๆมาเรื่อยนะ ขับรถผ่านก็ต้องบีบแตรปิ้นปั้นปิ้นนะ กันกลัวเกิดอุบัติเหตุกลัวเป็นโน่นเป็นนี่ กลายเป็นเราไม่เชื่อหลักของกรรมไปแล้ว เราไปเชื่อหลักของนะเทพเทวดาอะไรต่ออะไรอย่างนี้ว่าเป็นผู้ดลบันดาล นั่นคือมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งที่โสดาบันต้องละให้ได้ว่ากรรมและสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล นะ นี่คือสิ่งที่ศาสดาเราได้บัญญัติไว้ พุทธเจ้า เทศสอนมา45ปีเนี่ยจนกระทั่งปรินิพพานเนี่ย ต่อสู้กับมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเหล่านี้มาตลอดเลยโยม แต่สิ่งเหล่านี้เคย ซึมซับเข้าไปในตัวเราบ้างไหมนะเนื่องจากอันดับแรกไม่ซึมซับในตัวพระ เมื่อพระ ไม่ซึมซับพุทธวจนะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายทอดให้พวกเรา พวกเราก็เลยไม่รู้ต่อกันไปเรื่อยๆอีกนะ อาตมาก็เคย รู้ผิดเข้าใจผิดอย่างนี้มา แต่พอมา ดูพุทธวจนะแล้วโอ้มันไปกันไกลนะศาสนาพุทธในประเทศไทยไปไกลมาก นะ ไกลนอกแนวทางพุทธเจ้าไปเรื่อยๆนะ พวกเทพพวกเจ้าอะไรเนี่ยอยู่ในวัดเต็มไปหมดเลย พิฆเนศตัวโตเบิ่มเทิ่มเลยนะ มีเจ้าโน้นเจ้านี้นะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งไม่มีในบัญญัติศาสดา เจ้าจริงบ้างปลอมบ้างนะแต่งเองบ้างนะ ใครแก้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโยม เราเอาตัวเราก่อน นะโยมแก้ไขที่ตัวเองครอบครัวเรา ญาติมิตรคนที่เรารัก ให้เขารู้สัจจะความจริงตรงนี้ว่าความจริงคืออะไรนะ คำที่จากออกจากปากพุทธเจ้าจริงๆสอนเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะ อันนี้ให้ช่วยกันศึกษาช่วยกันพิจารณานะ มันมีเยอะมากเลย อย่างพุทธเจ้าแบ่งมนุษย์เป็นเปรียบเหมือนบัวกี่เหล่าโยม สี่เหล่าทุกคนตอบตรงกันหมดเลย โยมว่าบัวในใจกันนี่มีกี่เหล่า เห็นไหมใต้น้ำ ปริ่มน้ำแล้วก็พ้นน้ำ มีแค่สามเหล่า พุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติบัวสามเหล่า ไม่มีสี่เหล่า นะ ไปดูพระสูตรนี้ในนี้ติดพระสูตรให้ดูด้วย ราชกุมาร นะเราตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุแล้ว นะ ได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีธุลีในดวงตาเล็กน้อยบ้าง มากบ้างอินทรีย์แก่กล้าบ้างอ่อนบ้าง เปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนหนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุญทริก ดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ำบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้โผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วมีฉันใด ราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉะนั้น 2,000 กว่าปีที่แล้วผู้เจ้าตรัสอย่างนี้เห็นไหม พูดผ่านกันมา 2,000 กว่าปีกลายเป็น4เหล่าแล้ว นะบานเป็น5เหล่า6เหล่าบัวใต้เลนบ้างบัวอะไรบ้างนะไปกันปรุงแต่งไปกันเรื่อยเห็นไหม นี่ความผิดเพี้ยน นี่แหละโยมเป็นเหตุให้ต้องกลับไปหาพุทธวจนะ คำที่ออกจากปากพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรง นะ พระมีศีลกี่ข้อโยม นะ ทุกคนจะตอบเหมือนกันเหมือนกับพระทั่วๆไปนะ227เราก็เรียนมากระทรวงเดียวกันก็อย่างนี้ นะ มันต้องไปแก้ที่ตำรากระทรวงนะ พระจริงๆเนี่ยมีศีลมากกว่า 2,400 ข้อ นะ ทุกข้อมีอยู่ในนี้หมดนะเดี๋ยวเรากำลังทำหนังสือเรื่องศีลของพระออกมา ให้เห็นทั้ง 2,400 กว่าข้อมากกว่านี้อีกมากนะ พระมีศีล3กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยบัญญัติก่อนปาฏิโมกข์เรียกสัปปนศีลา กลุ่มที่2เนี่ยเรียกสัปปนปาติโมกขาปาติโมกขาสังวรสังวุตา กลุ่มที่3เนี่ยเรียกว่าอาจารโคจรสัมปนา มากกว่า 1,940 ข้อ ทั้ง3กลุ่มเนี่ยต้องรักษาให้ดี นะ ไม่ให้ผิดไม่ให้บกพร่อง แต่ให้เอามาสวดแค่ปาติโมกข์คือ150ข้อ นะ ไม่ต้องมานั่งสวดทั้ง 2,000 กว่าข้อนี้ นะ ทุกกึ่งเดือนทุก2อาทิตย์ถ้าพระอยู่ตั้งแต่4รูปขึ้นไป ต้องนั่งสวด150ข้อตัวนี้ นะ ทุกวันนี้พระไปสวดเท่าไหร่ไปสวด227สวดเกินไปอีกนะ แล้วถ้ามาสวดสัก1,000ข้อดีไหม ไปสวดสัก 2,000 ข้อนะ ครับเติมกันไปเติมกันมา แล้วพอพระคิดว่าสวดแค่นี้ เราคงมีศีลแค่นี้พระก็เลยพูดว่าเรามีศีล227ข้อ นะ พระผู้เฒ่าผู้แก่เยอะแยะไปหมดเลย ครูบาอาจารย์หลายท่านบอกอ่ะรักษาศีลให้ดีนะศีลเราเนี่ยมี227ข้อ ศีลหายไปกี่ข้อหายไป 2,000 กว่าข้อ นี่ถ้าขั้นต่ำ 2,400 ข้อนี่ก็หายไป 2,200 กว่าข้อแล้วนะ เห็นนะ ศีลหายไปเยอะนี่พระสบายขึ้นไหมสบายขึ้น นะ พระที่ทำเดรัจฉานวิชาก็จะไม่มีบัญญัติอะไรไปว่าเขาว่าเขาผิด เพราะเดรัจฉานวิชาต่างๆถูกบัญญัติไว้ในนี้ศีลกลุ่มนี้ ที่ให้โยมดูเมื่อกี้ว่า ห้ามดูหมอดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกทำน้ำมนต์นี่ อยู่ในศีลกลุ่มนี้สัมปันนศีลา นะ ศีลกลุ่มนี้บัญญัติตอน มีแต่อริยบุคคล ไม่มีต่ำกว่านั้น จึงไม่มีการบัญญัติความผิดว่าถ้าละเมิดแล้วจะผิดอะไร เพราะพระในยุคนั้นผู้เจ้าบอก คนที่ภาวนาแย่ที่สุดก็เป็นโสดาบัน ไม่รู้จะบัญญัติอาบัติไปทำอะไรเพราะไม่มีใครทำผิด นะ แต่พอพระเติบโตขึ้นมาขยายแผ่วงไป ตั้งมานานศาสนาตั้งมานานแผ่ไพศาลไปเจริญด้วยลาภ อาสวะฐานิยธรรมจะเกิดขึ้นคือธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมจะเกิด พระองค์จึงบัญญัติ สิกขาบทสองกลุ่มนี้ขึ้นมานะ สิกขาบทอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์กับ มารยาทและโคจร นี่ทราบเรื่องศีลของพระอย่างนี้คร่าวๆ เรื่องผิดมันมีเยอะโยม ถ้าไม่ใช่พุทธวจนะมันจะ ลูดไปหมดเลยผิดทุกเรื่องเลยพุทธพยากรณ์อะไรต่ออะไรนี่ก็ ผิดกันละนาวเลย แต่งเองแต่ไปใส่ชื่อว่าเป็นพุทธพยากรณ์ พอโยมเห็นชื่อก็นึกว่าโอ้อันนี้พระเจ้าเป็นคนพยากรณ์ไม่ใช่อีกแล้ว นะ ดังนั้นกลับไปเช็คที่ ฉบับสยามรัฐ ทีนี้หนังสือเนี่ยมันหายากอะโยม เราก็เลยเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วเราก็เลยทำลงไปในแอปพลิเคชันนะ ของ ระบบของ Apple กับ Android ดังนั้นใครมี iPad นะมี Samsung อะไรอะไรเนี่ยนะ สมาร์ทโฟนเนี่ยโยมโหลดได้เลยนะ คีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไปใน App Store เนี่ยนะ โยมก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะ ดีไหม ส่งถึงมือทุกคนเลยนะเนี่ยนะ ทุกคนสามารถมีข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกนี้ที่ขึ้นให้เนี่ยได้ทุกคน และมีโปรแกรมในการสแกนค้นหาด้วย นะ ให้อาวุธพร้อมเลยโยมนะเอาไปตรวจสอบพระในวัดของตัวเองไปได้ทุกวัดทุกที่เลยนะ
อาจารย์เรียนถาม
นะฮะ
ทิพิทกะนี่แปลว่าอะไร
ก็คือไตรปิฎกนั่นเอง
ไตรปิฎก
ใช่ ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำนี้ติปิฎกะ หรือไตรปิฎก นะ จริงๆคำว่าไตรปิฎกนี่เป็นคำมาทีหลัง คำแท้ๆคือธรรมะกับวินัยธรรมะวินยะ ธรรมะวินัยนั่นเอง จะมีแค่สองปิฎก ปิฎกที่สามยังไม่มี อภิธรรมปิฎกเนี่ยถูกแต่งขึ้นใหม่ นะ อภิธรรมปิฎกจริงๆของพุทธเจ้าก็คือโพธิปักขิยธรรม37คือหมวดธรรม7หมวด สติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8 7หมวดธรรมเนี่ยคืออภิธรรม นะ ไม่ใช่คำแต่งใหม่ใน12เล่มของพระไตรปิฎกรุ่นนี้ พระไตรปิฎกรุ่นนี้12เล่มท้ายจะเป็นอภิธรรมซึ่งคือคำแต่งใหม่ทั้งหมดเลย นะ เนี่ย งั้นเวลาเราศึกษาข้อมูลเราแยกแยะให้ดีก่อน ในโปรแกรมตัวนี้ก็ยังมีคำแต่งใหม่ด้วยเพราะเราใส่ฉบับสยามรัฐทั้งก้อนลงไป ก็อย่างที่บอก แม้แต่ในฉบับสยามรัฐก็มีคำแต่งใหม่แล้วก็คำพุทธเจ้า คำพุทธเจ้าคำแต่งใหม่แยกกันยังไง คำพุทธเจ้าจะอยู่ในวลีคำพูดว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนอานนท์ดูก่อนสารีบุตรดูก่อนข้าบดีดูก่อนช่างไม้ดูก่อนจอมเทพอย่างนี้ โยมอ่านเฉพาะในกลุ่มวลีคำพูดเหล่านี้ นะ ส่วนคำแต่งใหม่ มันจะขึ้นต้นด้วยบทว่าที่ว่าความว่าอธิบายว่า บทว่าที่พระเจ้าพูดมาว่ามาอย่างเนี้ยขออธิบายว่าอย่างนี้ คำว่าอย่างนี้ขออธิบายว่าอย่างนี้ความว่าอย่างนี้ขออธิบายว่าอย่างนี้ เนี่ย แยกแยะออกให้ดี นะ ดังนั้นในพระไตรปิฎกจะมีสองก้อนนั่นนี่ นะ ชื่อของพระเจ้าเราใช่ชื่อสิทธัตถะไหม เคยได้ยินใช่ไหม เป็นคำแต่งใหม่เลย สิทธัตถะเป็นคำแต่งใหม่ เข้าไปตรวจดูปรากฏว่าอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่32กับ33มีประมาณ68หน้า ใน68หน้านี้นะ ลองดูมาสักหน้าหนึ่ง สีหาสนทายกเถราประธาน นะเขาพูดคำว่าสิทธัตถะ นะ สุดท้ายของคำนี้คือใคร ทราบว่าท่านพระศรีหาสนทายกเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้ ไม่ใช่ผู้เจ้าพูด จะเป็นแบบนี้ทั้ง60กว่าหน้า นะเอามีของใครอีกลองไปดู นะ นะเอกธรรมพิกะเถราประธาน นะพูดชื่อสิทธัตถะอีกแล้ว นะ ลองอ่านไปเรื่อยๆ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 สุดท้ายว่ายังไง นะ ทราบว่าท่านพระเอกธรรมพิกะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้ พระชื่อนั้นชื่อนี้60กว่าหน้านะมีเป็นหลายสิบคนเลย พูดว่าสิทธัตถะแต่ไม่มีในพุทธวจนะ ไม่มีในวลีคำพูดว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นะ แล้วชื่อผู้เจ้าชื่อว่าอะไร ก็มีหลายชื่อผู้เจ้าตรัสไว้เช่นตถาคต หรือสมณพราหมณ์เราอื่นเขาเรียกผู้เจ้าว่าโคตมะโคตโม หรือภาษาไทยใช้ว่าสมณโคดม สมณะคือนักบวชนักบวชชื่อโคดม หรือโคตมะ อย่างนี้ ผู้เจ้ามีอีกหลายชื่อ10กว่าชื่อที่ผู้เจ้าบอกชื่อของพระองค์นะ ใครเคยไปปฏิบัติธรรมบ้างเนาะ เคยไปใช่ไหมข้างหลัง เคยได้ยินชื่อสมาธิว่าคณิกะสมาธิเคยไหม ใครเคยได้ยินบ้าง เคย อุปจารสมาธิเคยไหม อัปปนาสมาธิ ไม่เคย นะไม่เคย ต้องไปปฏิบัติธรรม แล้วเคยนั่งสมาธิแล้วโยมไปถามพระพระก็จะพูดสมาธิสามคำนี้ ซึ่งชื่อสมาธิสามคำนี้ผู้เจ้าก็ไม่เคยบัญญัติ ถูกแต่งใหม่อีกนะ ชื่อสมาธิของผู้เจ้าจริงๆพระองค์จะใช้คำว่าปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาเวทิตนิโรธ มีทั้งหมด9ระดับสมาธิ นะ วกมาเรื่องใกล้ๆตัว เวลาโยมทำทานเนี่ยโยมวางจิตยังไง หวังผลในทานไหม หวังนะ ตอบโดยพร้อมเพรียงกันนะหวังผล มีจิตผูกพันในผลไหม มีโอ้โหตอบด้วยความหนักแน่น นะ มุ่งการสั่งสมไหม มุ่ง คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ไหม คิดโอ้โหครบเลย นะ งั้นเอาพระสูตรนี้ไปเลย เธอจะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ อยู่ในหนังสือภพภูมินี่แหละนะโยมไปหาดูซะนะ เพราะนั้นพระสารีบุตรเนี่ยถามพระเจ้า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้ทานเช่นนั้น นะ ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้วมีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก และการให้ทานเช่นนั้นบุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้วมีผลมากมีอานิสงส์มาก พระเจ้าบอกสารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยมีความหวังผล ให้ทานโดยมีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยมุ่งการสั่งสม ให้ทานโดยคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ เขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอน ที่อยู่อาศัยเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกา โยมได้ไปเป็นเทวดาเหมือนกันนะ แต่เป็นเทวดาชั้นต่ำที่สุดเลย นะ สิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้กลับมา คือกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้โยมก็กลับมาสู่สังสารวัฏนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเหมือนเดิม สบายพักเดียว นะหมื่นปีแสนปีล้านปี หมดอายุขัย ไปนรกต่อ งานก่อยนะนี่งานนี้นะ มีฤทธิ์แป๊บเดียว นะ ฤทธิ์ไม่ได้ช่วยให้เทวดาพ้นจากความตาย นะ การเหาะเหินเดินอากาศได้หายตัวได้ทำฤทธิ์ได้ นะแสดงอำนาจทางกายไปได้จนตลอดถึงพรหมโลกไม่สามารถแก้ตายได้ อีกพวกหนึ่งเนี่ย ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสม ไม่คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ ไม่ผูกพันละไม่หวังผลละไม่เอาอะไรละ แต่คิดว่าให้ทานเป็นการดี แค่นี้ขยับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งไปอยู่ชั้นดาวดึงส์ แต่สิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ก็ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏอีกเหมือนเดิม นะ นี่คือการวางจิตไล่ไปเรื่อยๆอีกพวกหนึ่งบอกว่า นะ ทำตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมาทำไปเถอะ ไอ้พวกนี้ก็ขยับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง นะ แต่ก็ยังไม่พ้นสังสารวัฏ อีกพวกหนึ่งคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้การไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า ก็ดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง อีกพวกหนึ่งก็บอกสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ ทำตามฤาษีในครั้งก่อนๆที่เขาทำกัน ก็ดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง อีกพวกบอกว่าให้ทานเป็นเครื่องปลื้มใจสมนัตใจ พวกนี้ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้อานิสงส์ใหญ่ วางจิตยังไงมีใครทราบไหม ว่าไงนะ ทำยังไงนะ ไม่หวังอะไรเลยล่ะ ก็เนี่ยก็พวกนั้นน่ะไม่หวังทั้งนั้นน่ะ พวกแรกคือหวังไงหวังผูกพันมุ่งการสั่งสม แต่พวกที่2 3 4 5 6นี่วางละไม่หวังละ แต่วางจิตอย่างอื่นว่าให้ทานเป็นการดีฉันไม่ได้หวังผลนะฉันคิดว่าให้ทานนะแค่นั้นนะ อีกพวกก็ว่า ฉันทำตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมานะ ไม่หวังผลอะไรหรอก อีกพวกก็ไม่หวังผลเหมือนกันบอกให้ทานแล้วมันปลื้มใจสมนัตใจมีความสุข นะ เนี่ยไม่ได้หวังทั้งนั้นนะ แต่ก็วางจิตอีกแบบหนึ่ง แต่ก็ยังไม่มีอานิสงส์ใหญ่ อานิสงส์ใหญ่ต้องทำอย่างไรพระองค์บอกว่า ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต นะ พวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง สิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่เป็นผู้ไม่ต้องกลับมา คือไม่กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตรนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้ทานนะที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้วมีผลมากไม่มีอานิสงส์มาก และก็มีผลมากและมีอานิสงส์มาก ท่านี้ปรุงแต่งจิตอย่างไร คิดออกไหมเนี่ย ไม่ออกนะ ก็ต้องไปดูพระสูตรอื่นที่ขยายนะ ขยายพระสูตรนี้ ก็คือการให้ทานที่เป็นแบบอริยบุคคล อริยบุคคลเนี่ย โสดาบัน โสดาบันเนี่ย พ้นแล้วจากอบายทุคติวินิบาตนรก เที่ยงแท้ต่อนิพพานแน่นอน ได้นิพพานแน่นอน มีสี่ มี50กว่านัยยะ นี้เป็นหนึ่งใน50กว่านัยยะ ซึ่งพระเจ้าให้บัญญัติไว้เพื่อให้ตรวจสอบตนด้วยตนเอง ว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว นัยยะนี้คือมีธรรมสี่ประการคือเลื่อมใสในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว และมีทานการให้ในลักษณะไหน คือมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน นะ โยมอยู่ครองเรือนโยมเป็นโสดาบันได้ นะ เป็นโสดาบันได้และมีการให้ทานโดยการวางจิตละความตระหนี่ ดังนั้นเราทราบข้อมูลที่ถูกต้องแล้วนะว่าการให้ทานต้องนึกว่าเรากำลังละความตระหนี่ออกจากจิต นะ เรากำลังสละแบ่งปัน กำลังมีจาคะ วางจิตอย่างนี้ อย่าหวังผลในทานอย่ามีจิตผูกพันในผลอย่ามุ่งการสั่งสม นะ ได้อริยบุคคลอย่างน้อยโสดาบัน นะ และโยมมั่นคงในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่เป็นสัจจะความจริงที่อยากให้ทราบอีกอันหนึ่งเพราะ ชาวพุทธเราส่วนใหญ่ ในประเทศไทยชอบการให้ทาน นะ ให้ทานอย่างไรกิเลสเกิด นึกออกไหม หวังผลละไม่ หวังผลก็ได้ไม่เป็นไร แต่ให้ทาน แล้วทำให้รู้สึก ทำให้สังโยชน์มันไม่ละไปพอกพูนขึ้นก็คือ โยมให้ทานแล้วโยมคิดว่าฉันให้เธอรับ มานะจะเกิดขึ้น นะ หรือว่าให้ทานโดยกระทบตนและกระทบผู้อื่น อย่างนี้ ทำให้ทานไปเพื่อกิเลสนะ ดังนั้นสัตบุรุษเวลาให้ทานเนี่ยพระเจ้าบอกจะให้ทานโดยความเคารพโดยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนไม่ให้ของที่เป็นเดนเห็นผลที่จะพึงมาถึงแล้วให้นี่คือสัพพุริสทานห้า นะ เนี่ยพระเจ้าบัญญัติหมดโยมแล้วโยมฟังแล้วมันประกอบด้วยเหตุผล นะ คนให้ทานแบบไม่เคารพก็มี ไม่ให้ทานด้วยมือของตนก็มี นะ อันนี้สงการให้ทานเนี่ยเรามักจะได้ทราบแต่เรื่องว่าจะ ได้โภคะใหญ่ นะมีทรัพย์มากมีพวกสมบัติมากแต่จริงๆแล้วการให้ทานนี้ส่งผลไปเรื่องอื่นด้วย การให้ทานส่งผลไปเรื่องอื่นมีอะไรบ้างจะทำให้เป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงาม นะน่าดูน่าชมยิ่งนัก พวกนี้ให้ทานเยอะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผู้เจ้าบอกบริษัทบริวารเขาเนี่ยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรจะเป็นผู้ที่เชื่อฟังถ้อยคำของเขาเหล่านั้น ดังนั้นคน บริวารจะเชื่อฟัง นะจะอยู่ในโอวาท โยมลองไปทำดูนี่อานิสงส์ตรงนี้จะเกิดขึ้น นะ แล้วพระเจ้าบอกว่าทรัพย์ของเขาจะไม่เกิดอันตรายอันเกิดจาก น้ำไฟ เกิดจากพระราชาเกิดจากโจรเกิดจากทายาทอันไม่เป็นที่รัก ทรัพย์เราจะอยู่รอดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายเหล่านี้ได้ เห็นนะ เนี่ยเรื่องทางโลกต่างๆเนี่ยโยมผู้เจ้าสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องแล้วก็ บัญญัติสอนมานะ